โอ้ยเวลาใส่เกือบใส่อย่างแน่
ได้อยู่ ได้อยู่ก่อนแล้ว
โดดโดดโดด โดด มาแล้ว ง่ายมากหักเออ ออก
สองหนึ่งไม่เป็นไรคิดแล้ว สองหนึ่ง
นั่นแหละโดด มาแล้ว บล็อกบล็อกบล็อกคุณนุช
สวย
หลังหลัง ยก
ไปไหน บ่หอดปะ แบกบ่มีบอกแบก
ได้อยู่ยกกบโดด
สามเท่าสามเท่า
มาแล้ว
เยี่ยมมาก
เอาเอาใส่ของเป็นประโยชน์
นี่อุ้ยตัดลงแล้วลูกนี้
ดูปักม่วง
เอาเหรอ
มาแล้ว
ได้ได้ยก นี่อะไร ไป ไปแล้ว นี่ไง
รัด
ง่ายง่ายง่าย
ก๊อฟ
สั่นละแม่
ไหว
ได้ โดดโดดโดด หลังหลังหลัง โอ้ยไม่เป็น ปล่อยปล่อยปล่อย คุณนุชจัด
บาท
มาแล้ว หลัง เนี่ยเสียคนแรง
นี่รู้ไหม
ได้
แบบนี้แล้ว
ได้
บล็อกแม่
มาแล้วครับ
โอ๊ย
มาแล้ว
ไม่รวยแล้ว
บึ้มบึ้มอุ้ยรถกลางงูรถ
ทีหนึ่งทีหนึ่ง
บึ้มบึ้มบึ้ม
โอ้ยไปหมุนเสื่องหัน ไปหมุนเสื่อง
เอาเลย
ตีเลยตีเลย
ออก
อะไรอยู่ตีออกไม่ได้ตี
มาแล้ว
อะไรมันก็เปิด
รถ โอ้
เยี่ยมไหม
ไปอันไปอัน ได้ครับ ไปอันไปอันไปอัน ไปเลย เข้ามา ปล่อยปล่อย
เอสตัวสี
ร้อยเปอร์เซ็นต์โอ้ยทีเดียว
หน่อย
เจ็ดศูนย์
เอาไป
แปดศูนย์ กดออนแจกเก็บแล้วนะ
แล้ว ไม่อยู่
แก้ไป
ย้อน
ไปอยู่รถอะไร ไปรถ
อุ้ย
ยี่สิบเท่า ยี่สิบเอ็ดยี่สิบ
โอ้ยยายไอ้ก็สั่นอยู่นี่ โอ้ย ขึ้นมาตอนไหนคะ
สามศูนย์
เกมรถเอาเกมรถ
มามามาคุณลูกเข้ามาเลย
มาแล้ว
มาแล้วแม่ กลับมา
อุ้ยได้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 
ว้าว มาพี่ผมเลย